สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถตู้ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง สองพันยี่สิบห้า Toyota Hiace Commuter รถตู้ที่ครองใจทั้งผู้ใช้งานทั่วไปและภาคธุรกิจมาอย่างยาวนาน และในรุ่นใหม่นี้ Toyota ได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกมิติ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น ตัวรถมีความแข็งแกร่งด้วยโครงสร้างที่ออกแบบให้รองรับการใช้งานหนัก พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์เรียบหรู ไฟหน้าแบบเลดช่วยให้การขับขี่ตอนกลางคืนปลอดภัยมากขึ้น เสริมด้วยไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และบานประตูเลื่อนขนาดใหญ่ทั้งสองด้าน เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดทรงตั้งดูลงตัวกับรูปทรงตัวถังที่ยาวและสูงขึ้นกว่าเดิม ช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ส่วนภายในห้องโดยสารของ Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดเช่นกัน โดยเน้นความกว้างขวางโปร่งโล่งและสะดวกสบายเบาะโดยสารรองรับได้ถึง สิบห้า ที่นั่งโดยแต่ละที่นั่งออกแบบให้รองรับสรีระนั่งได้สบายแม้เดินทางไกล พื้นที่วางขากว้างขวางมีช่องเก็บของส่วนตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี และช่องแอร์กระจายทั่วถึงตลอดห้องโดยสาร ระบบปรับอากาศสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แยกส่วน ด้านหน้าคนขับมาพร้อมคอนโซลใหม่ที่ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมควบคุมเครื่องเสียงและระบบโทรศัพท์ได้ในตัว ระบบเสียงภายในจัดเต็มพร้อมลำโพงคุณภาพรอบคัน และวัสดุภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพดี ให้สัมผัสที่หรูหราและทนทานต่อการใช้งานระยะยาว สำหรับสมรรถนะของ Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและเดินทางระยะไกล มีระบบรองรับช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบแหนบซ้อนรองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมแม้บรรทุกเต็มพิกัด ให้การขับขี่ที่มั่นคงนุ่มนวลและเกาะถนนระบบบังคับเลี้ยวแม่นยำทำให้ควบคุมง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ส่วนด้านความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดเต็มเช่นกันโดยติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินกล้องมองหลังพร้อมเส้นนำทางและเซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันรวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น จุดขายที่ทำให้ Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากรถตู้ทั่วไป คือความอเนกประสงค์ของตัวรถที่สามารถดัดแปลงได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งสำหรับการรับส่งพนักงานรถโรงเรียนรถทัวร์ขนาดเล็กหรือรถ วี ไอ พี ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงด้านความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความเงียบภายในห้องโดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยนต์ระดับพรีเมียม ราคาของ Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถตู้ที่ครบครันทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยี ความปลอดภัย และคุณภาพของแบรนด์โตโยต้าสรุปแล้ว Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า เป็นรถตู้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทั้งภาคธุรกิจและครอบครัวที่ต้องการรถโดยสารขนาดใหญ่ที่ทันสมัย ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันปลอดภัย และดูดีทั้งภายนอกภายใน หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย พร้อมความคุ้มค่าในระยะยาว Toyota Hiace Commuter สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบสุดท้ายของคุณครับ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ